สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งเต็น28นะฮะรถสวยคัดเกตนะครับ วันนี้ผมมีตัวท็อปสุดของตารางนะครับ เป็น Toyota Corolla Cross นะฮะเป็น 1.8 Hybrid Premium Safety นะฮะท็อปสุดของตารางนะฮะคันนี้เป็นรถปี 2021 ครับพี่นะฮะแล้วก็เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 1 0 0 0 แสน1 แสนพอดีเลยนะฮะ คันนี้สนนราคานะฮะจาก 819,000 บาทนะ ผมลดให้เลยนะฮะเหลือเพียงแค่ 779,000 บาทนะครับ นี่เอาไปเลยนะ รถสวยบางเดิมนะ พอดีจะเคลียร์พื้นที่นะฮะนะ เพราะว่าตอนนี้ผมจะเปลี่ยนหน้าเป็นตัวรถตู้เห็นหลังคารถตู้ไหมฮะ มาเต็มเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ป้ายแดงนะจากที่ ซื้อโควต้า pre-order ไว้นะฮะเริ่มทยอยมาส่งเนาะนะฮะก็เลยจำเป็นต้องเคลียร์พื้นที่พี่นะฮะมันแน่นไปหมดแล้วนะฮะ ก็จัดให้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะส่วนลดไปเลย 40,000นะฮะคันนี้นะ ท็อปสุดของตารางนะฮะปี 2021 เลขไมล์ 100,000 โลนะครับ 779,000 บาท ฟรีดาวน์นะ rate ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเพียงแค่ 13,500 นะประมาณนี้นะฮะนะถ้ารวมประกันสินเชื่ออะไรก็อยู่ประมาณไม่เกิน 14,000ครับพี่นะขอรายได้ 28,000 ขึ้นไปออกคนเดียวได้ไม่ต้องทำนะฮะรถสวยบางเดิมนะการันตีเลยนะฮะรถเพิ่งเข้านะ พอดียังไม่ได้สปาทำความสะอาดเก็บงานใด ๆ เลยนะเอามารีวิวนะตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะ ตั้งขายแล้วก็ไม่ได้รีบแล้วแหละนะแต่พอดีมัน ป้ายแดงนะเขาแจ้งมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเข้ามาส่งนะ มันจะไม่มีพื้นที่จอดนะพี่นะมันแน่นจริงนะฮะเนี่ยเอามาจากห้องเนี้ยนะฮะ แล้วข้างหน้านี่ไม่มีที่แล้วนะฮะแน่นเอียดแล้วนะฮะ ก็เลยต้องยอมนะฮะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เท่าทุนก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับอ่ะนะครับ ใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้หน่อย แล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะอย่างที่แจ้งนะพี่นะคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดของตลาดนะและเป็นตัวระบบไฮบริดด้วยอ่ะลืมแจ้งไปนะ ตัวยังมี warranty ที่ศูนย์โตโยต้านะฮะสำหรับคันนี้เนาะเพราะว่าตัวโตโยต้าเนี่ย warranty ระบบไฮบริดนะไว้ที่ 5 ปีนะฮะคันนี้รถปี 2021 นะฮะก็เหลืออีกประมาณปีกว่าเลยนะฮะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ย warranty ไว้ 10 ปีนะฮะคันนี้ปี 21 นะฮะตอนนี้ปี 2025 ก็เหลืออีกประมาณ 5 ปีกว่าครับพี่นะฮะมั่นใจปลอดภัยนะเอาเข้าศูนย์ได้เลยนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะอ่ะไปรับชมรายละเอียดตัวรถดีกว่านะฮะรถอย่างที่บอกนะ ผมเอาเข้ามายังไม่ได้สปาทำความสะอาดใดๆเลยนะยังไม่ได้เก็บงานเลย <laughs> เดี๋ยวดูยางนะเดี๋ยวผมรีวิวไว้พี่ก็จะเห็นนะ เดี๋ยวจะบอกว่า อะไรเงี้ยนะมันมีดราม่ามีคนมาขิงมาดราม่าตลอดนะฮะอ่ะโคมไฟหน้าเขาเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะพร้อมตัวไฟ daytime running light นะเป็น LED นะครับคาดยาวไปเลยนะแล้วก็มีตัว สัญลักษณ์ของไฮบริดนะเป็นสีฟ้านะฮะนี่โคมไฟแท้เดิมครับพี่นะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีเหลืองไม่มีร้าวนะ นี่ฮะบางเดิมเลยนะฮะกระจังหน้าเขาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะนะสี่เหลี่ยมคางหมูตรงกลางเนี่ยจะเป็น Piano Black นะฮะแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าผมสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดอยู่ตรงกลางเช่นเดียวกันนะฮะ โคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวานะฮะบางเดิมแท้เดิมนะฮะไล่เรียงถัดมานะฮะเขาจะมีตัว ไฟตัดหมอกนะฮะ LED มาให้นะซ้ายขวานะฮะนี่ฮะชายกันชนนะฮะไม่มีคูดไม่มีเบียดนะฮะไม่มีต้องไปเก็บงานสีพี่นะฮะรถเพิ่งเข้าไม่ได้สปาไม่ได้เก็บงานใดๆนะนี่ฮะคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปสุดเนาะนะกล้อง360นะกล้องด้านหน้าก็มีนะฮะระบบ พวกฟังก์ชันความปลอดภัยนะพี่ทั้งตัวกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกนะฮะออกตัวบนทางลาดชันอะไรเนี่ยมีให้ครบอยู่แล้วเนาะนะครับ อาจจะไม่ได้ค่อยพูดถึงนะเดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องเครื่องกันนะครับผม ไปรับชมกันต่อนะฮะนะ นี่ให้ดูโดยรวมก่อนนะ สีเนี่ยเป็นสีเทานะพี่ตัวรถเป็นสีเทานะแต่เป็นเทาแบบเหมือนเทาดำอ่อนๆนะฮะสีสวยพี่นะสีนี้เปื้อนยากนะฮะ นี่ขนาดผมไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเนี่ยนะจริงๆอะฝุ่นเยอะนะ แต่ว่าพี่มองไม่เห็นเลยใช่ไหมนะฮะดูดีขานมองย้อนแสงยังสีเงาเงาฉ่ำๆนะแต่จริงๆอะเปื้อนเลยอะลูบไปเนี่ยติดมือนะฮะอ่ะนะครับ ตัวน็อตไม่มีขยับครับพี่นะฮะนี่ฮะได้รถคุณภาพสวยนะฮะไม่มีน็อตไม่ขยับเลยเนาะนะครับนี่ปั๊มนูนโตโยต้านะครับ ซีลอ่อนเดิมที่จิกง่ายๆนุ่มๆแบบนี้นะฮะ ตัวรูพรมนะฮะรูพรมรูน็อตเนี่ยพรมสวยทุกช่องทุกรูนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับนะฮะรถการันตีนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะ ฮะ สีบางเดิมรอบคัน สวยๆแบบนี้นี่ดูนะฮะ ปั๊มตัวเลขปั๊มนูนยังอยู่เลยนะฮะตะเข็บสวยๆนะฮะเม็ดอาร์คคมๆนะนี่ คืออย่างที่บอกครับไม่ได้สปาไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะฮะกระโหลกโช้คครับเม็ดอาร์คนะฮะชัดเจนนะฮะ แบบนี้เลยนะ นี่ฮะ คานบางเดิมสวยนะฮะการันตีนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะ นี่ ตัวไทโคอิโตะนะครับ ตัวคานหม้อน้ำครับพี่นะฮะนี่ฮะ รูน็อตรูพรมต่างๆเนี่ยคมสวยชัดเจนไม่มีผิดรูปผิดร่างนะฮะไม่มีผิดรูปผิดร่างนะ นี่ฮะบางเดิมนะ การันตีมาดูรถมาทดลองขับได้นะฮะใครสนใจก็สามารถที่จะโทรหาผมได้เลย 0992602443 นะฮะ กระโหลกโช้คนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ อ่ะนะฮะตัวเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์เนี่ย รวมเนี่ยพละกำลังได้120 140แรงม้านะครับไปถือว่าทำได้ดีนะฮะอัตราสิ้นเปลือง น้ำมันเนี่ยทำได้ถึง20 21 โลลิตรเลยนะ ซึ่งพอๆกับพวกอีโคคาร์เลยนะพี่นะหรือแต่ดูไซส์รถเขานะฮะเป็นรถSUV ขนาดไซส์ใหญ่อยู่นะฮะ5ที่นั่งนะฮะ สบายนะฮะสำหรับลูกค้าที่ไม่มั่นใจตัว รถไฟฟ้านะฮะนี่เลยนะขับไปกลัวจะเกิดไฟไหม้แบตแพงนะระบบไฮบริดเป็นตัวเลือกนะฮะแล้วโตโยต้าเนี่ยไม่ได้มีโตโยต้าโคโรล่าครอสเนี่ยเป็นระบบไฮบริดรุ่นแรกนะฮะเขา มีจำหน่ายในไทยก็มานี่โหเป็น10 กว่าปีแล้วเนาะตั้งแต่ตัวพีอูดเนาะนะฮะ นี่แล้วก็คือมันเสถียรแล้วอ่ะนะฮะนี่เป็นตัว หม้อแปลงนะฮะ มอเตอร์ของตัวไฮบริดนะฮะนี่ฮะสวยบางเดิมพี่นะนี่ฮะ อ่ะมาดูตัวกันต่อที่ด้านข้างนะฮะด้านข้างนะฮะสเปคเดิมก็เลยนะจะเป็นคิ้วนะฮะคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นดำด้านนะฮะนะจากโรงงานเลยนะฮะล้อแม็กอัลลอยนะฮะขอบ18นะฮะดิสเบรกได้เป็น4ล้อนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยได้เป็นกู๊ดเยียร์นะยางตรงปีเลยนะฮะ รู้สึกยางจะเกินด้วยยางเป็นปี22นะฮะรถไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะด้านข้างเนี่ยจะมีตัวอักษรนะของตัวไฮบริดนะครับนี่กระจกแท้เดิมนะฮะ รอบคันนะพี่นะนี่ฮะเห็นไหมเอ่ยนะ โตโยต้านะครับ อ่ะ ทางด้านกาบประตูเช่นเดียวกันนะฮะจะเป็นดำด้านนะลากจากซุ้มล้อมาก็จะเป็นกาบประตูด้านล่างนะฮะนี่พวกคราบยางมาตอยอะไรเนี่ยก็จะไม่ไปติดกับตัวสีตัวถังรถนะฮะอ่ะไล่เรียงถัดมานะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED มีให้อยู่แล้วนะแล้วก็กล้องนะฮะใต้หูกระจกนะฮะนี่ฮะตัวเสริมความ พรีเมียมนะฮะ ด้วยคิ้วโครเมียมคาดยาวจากหน้าไปท้ายเลยนะฮะแล้วก็ประตูเนี่ยเป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะพี่นะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ นี่ฮะ กระจกแท้เดิมนะฮะ แผงประตูนะฮะสะอาดสะอ้านนะฮะประตูชายประตูไม่มีผุนะ นี่ตรงพนักเท้าแขนเนี่ยเป็น soft touch นะฮะตรงนี้เนี่ยของ